การปะทะกันระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่ ซึ่งวันนี้ VOM RECORDS ก็ส่ง The Tragedy of Murder มา BLACKAT Records เออเราก็ส่งนี่เลย
ใช่
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV และนี่คือรายการ
เปิดบริสุทธิ์
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้มาเปิดกันถึงที่เลย เพราะว่ารู้ข่าวมาว่าเอิร์ธนะครับ
ครับ
นักร้องนำวง Curse in White ของค่าย BLACKAT Records นี่ก็ทำงานอยู่ที่นี่
ครับ
ที่นี่คือ
ที่นี่คือ RUSH B Tactical Laser Game ครับเป็นร้าน Laser Game ครับพี่
เลเซอร์เกมก็คือเกมที่ใช้เลเซอร์
ใช่ ใช่ถูกต้องถ้าพี่นึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเวลาเราเล่นเพนบอลหรือเล่นบีบีกันเป็นทีมนะครับปกติเราใช้กระสุนถูกป่ะที่นี่จะใช้เป็นปืนเลเซอร์ครับพี่จะไม่มีการเจ็บปวดอะไรกันเกิดขึ้นเลยทุกอย่างเป็นเซ็นเซอร์เลเซอร์หมดเลย
อ่ะฮะ อือฮึ อ่ะ ใช่ อ๋อ ก็ ก็ใช้ปืนยิงกันนี่แหละ แต่ว่ายิงด้วยเลเซอร์
ถูกต้องครับเป็นระบบเลเซอร์
อือฮึ อ่าฮะ
ใช่
ไม่เคยเล่น พี่เคยเห็น บี บี กันเพราะตอนนั้นเคยไปถ่าย เอ็ม วี ให้วงอ่า Crescendo ก็จะใช้ บี บี กันยิง
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเพนบอล
ใช่ครับ
อ่าแต่อันนี้จะเป็นเลเซอร์
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้มันจะเป็นแมตช์พิเศษ พี่บอกแล้วพอ
อ่ามีว่าไง
พอมีการชวนจากอ่า Rush B นะครับ ผมก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรที่ที่มันดูตื่นเต้นกันดี
ยังไงพี่วันนี้มียังไงบ้าง
ก็เลยมีการปะทะกันระหว่างสองค่ายยักษ์ใหญ่ ซึ่งวันนี้ VOM RECORDS ก็ส่ง The Tragedy of Murder มา
อ่า
นี่วงนี้ก็เพิ่งมีซิงเกิลใหม่มาด้วย
ใช่ครับโชว์เดอะคาวใช่
นะครับ ใช่ ดังนั้นค่ายเรา BLACKAT Records
จะน้อยหน้าได้ไง
เออเราก็ส่งนี่เลย
ใช่
วันนี้ก็มี
เอา อันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมนะเพิ่งรู้ตอนนี้เอาจริงดิ
ก็นี่ไงก็มี Curse in White ใช่ไหมมี Versus Versus มาสองคน
มีเวอร์ซัสด้วยใช่ไหมเห็นเห็นพี่เฟื่องมาเมื่อกี้
ดังนั้นเราจะมีการปะทะกันระหว่างสองค่ายอ่าแข่งกันหน่อยระหว่าง
ครับ
VOM RECORDS กับ BLACKAT Records นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่จริงๆอ่าถ้าหากว่าจะมาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ครับก็ถ้าบอกง่ายๆตำแหน่งง่ายๆเลยคือหลังเส้นหลังอ่าจะเป็นซอยหลังพาต้านะครับตรงนี้จะอยู่หลังพาต้าพอดีเลยเข้ามาตรงพาต้าครับแล้วเจอแมคโดนัลล์ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับแล้วตามป้ายมาเลยเรื่อยๆจะเจอเลยครับอยู่ตรงนี้
อือฮึ อืม อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้เปิดทุกวันครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเปิดทุกวันแล้วก็ค่าบริการครับช่วงวันหยุดครับจะมีราคาเป็นเหมาครับโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเล่นได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ร้านเดี๋ยวข้าพารีวิวข้างในร้านด้วย
อืม อืม
นะครับนอกจากปืนเลเซอร์เรายังมีบอร์ดเกมด้วยมีเกมคอนโซลด้วยก็คือพวก
อ่า ครับ
พี เอส สี่ หรือ Nintendo Switch นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาครับตอนนี้เป็นราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า
อือฮึ
บาทครับพี่เอสแต่ว่าเรามีโปรโมชั่นครับ
อือฮึ โปรโมชั่นสำหรับชาว BananaMaxTV คือ
ครับมาวันธรรมดาได้สองร้อยห้าสิบบาทครับไม่ว่าจะมากี่โมงก็ตามฮะ
โอ้โห
ใช่อันนี้เป็นโปรจากเจ้าของร้านเลยครับคุณเต้ยนะครับ
พิเศษ โอ้ขอบคุณคุณเต้ยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปคุณเต้ยไว้ตรงนี้นะฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากวันธรรมดาครับวันพิเศษอย่างวันพวกวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับสามร้อยห้าปกติเราสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็ลดให้เหลือคนละสามร้อยห้าสิบบาทอีกด้วย
อือฮึ ปกติ อือฮึ อ่าโอเค
ใช่
นะครับ
ใช่ครับและตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายครับพี่เอสมีทั้งโปรของนักศึกษาด้วยครับโชว์บัตรนักศึกษาลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้า
ก็ อือฮึ อืม
แล้วก็มีโปรมีโปรมาสี่จ่ายสามในของวันธรรมดาด้วยเช่นกัน
อือฮึ โอเค
โปรโมชั่นมากมายครับลองมาเลือกใช้กันดู
เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในนอกจากการเล่นเกมแล้วมีบริการอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมพา วงใหม่มาด้วย วงใหม่จากค่าย
อ่า
BLACKAT Records นะครับ
เป็นน้องสาวของเรานะครับ
ใช่ก็คือน้องวงสุดท้องอ่ะ วงเด็กสุดแล้วก็คือ
เด็กสุดแล้วใช่
อ่า Dead Cat ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะรอถ่าย
ใช่
Music วิดีโอกันที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณอ่า Rush B ด้วยแล้วกันที่อ่าอนุเคราะห์สถานที่ แล้วก็ตอนนี้น้องๆกำลังรอ
ใช่ครับ
standby อยู่ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนดีกว่าว่าข้างในเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ใช่ครับแต่อยากให้ดูข้างในก่อนครับว่ามีอะไรบ้างตามมา
มา โอเค เดี๋ยวตามมาดูข้างในกันนะครับ นอกจากบรรยากาศข้างในโน่นก็คือเล่นเกม
นี่ ใช่ครับ
ยิงกันข้างใน
ใช่มองมาทางซ้ายก่อนไม่ต้องไปไหนไกลเลยอันนี้ธุรกิจเล็กๆของผมนะ
แต่ตรงนี้ ตรงนี้คือ ขายอะไรครับ
ร้านของเล่นครับเป็นร้านของเล่นกระชากล่องสุ่มทั้งหลาย
โอ้เนี่ยเป็นพวกนี้นะ นี่กันดั้มที่พี่ชอบมากเลย
ใช่ใช่
อ่า ตรงนี้ก็จะมีบาร์เคาน์เตอร์
ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ
เคาน์เตอร์บาร์ครับอันนี้น้องเอ็กซ์ครับหนึ่งในทีมงานนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอันนี้ก็จะมีบาร์ซึ่งนอกจากจะ
ครับ
ก็มีจำหน่ายพวกเครื่องดื่มเครื่องดื่มบ้าง
ใช่ครับมีเครื่องดื่มมีเครื่องดื่มตั้งแต่เป็น
นะครับ
soft drink จนมีแอลกอฮอล์ว่าไป
อ่า ก็จะมีเยอะแยะเลยข้างบน
ใช่ครับมีทั้งเกมที่อ่าฮิตในหลายๆที่รวมถึงว่าเกมบางเกมที่ไม่เคยเล่นที่ไหนก็มีที่นี่ก็จะมีบ้างอะไรเล็กน้อยนะครับประมาณนี้
อ่า อ๋อ ครับ แล้วก็บรรยากาศ
โอเค
โอ้ที่นี่คือ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับนี่คือวันธรรมดาของวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะประมาณนี้มีลูกค้าเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ อืมก็จะมี มีลูกค้า อันนี้คือ
เล่นกันค้างไว้แล้วก็เข้าไปเล่นอยู่ข้างในใช่
อ๋อ นี่มี อันนี้ก็เป็นเกมเหมือนกัน พวกเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นเกมครับอันนี้เป็นเกมชื่อเกมว่า
อ่า
จำไม่ได้ฮะ
อันนี้เหมือนที่น้องเขาเล่นกันอยู่ก็เกมเหมือนกัน
อันนี้เกมอูโน่ครับเล่นอยู่ข้างหลังเป็นอูโน่
คือนั่งรอก่อนที่จะเข้าไปเล่นข้างใน
ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่าลูกค้าที่เนี่ยเวลาเล่นเสร็จเลเซอร์เสร็จใช่ไหมครับก็จะออกมาเพื่อเล่นเกมคอนโซลหรือว่าเป็นเกมบอร์ดเกมแบบนี้เพื่อรอเล่นรอบต่อไปนั่นเองเกมคอนโซลที่เห็นอยู่ข้างทางเห็นอยู่สองฝั่งก็จะมีทางนั้นครับเป็น Nintendo Switch นะครับแล้วก็มีเกมมากมายครับที่เล่นเป็นปาร์ตี้ได้หลายคน
พี เอส โฟร์ อยู่นี่
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ห้องน้ำ
ส่วน อันนี้ห้องน้ำครับใช่ซ้ายมือนี่จะเป็นห้องน้ำแล้วก็มีล็อกเกอร์ครับอันนี้จะเป็นล็อกเกอร์ที่ใช้ได้ทั้งหมดเลยจะมีค่ามัดจำกุญแจเล็กน้อยเพื่อการของหายนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ประมาณนี้
โอเค และนี่คือข้างในบรรยากาศ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันตอนแข่งแล้วกันว่า เป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะครับ
เป็นไงใช่
เดี๋ยวเจอกัน
เรื่องปืนอาจไม่เก่งแต่เรื่องเบ่งในห้องน้ำขอให้บอก ผมไม่รู้ว่าคุณคิดเช่นไร แต่ผมคิดเช่นครัว ยิงลมคมจังครับ
ยิงผมเถอะ ยิงเลย สู้ครับ เดี๋ยวเจอกัน
กินจนนอนอืดเป็นพังผืดให้ไปหาหมอ
สถานที่ก็ดีอาหารก็อร่อยครับ อายุยี่สิบมีปวดหลังเป็นของตัวเอง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อย่าลืมเปิดไมค์
อ่ะพร้อมแล้วก็ไปเลย ลุย ลุย
สวัสดีครับทุกคนครับผม และเราก็จะมาดูนะฮะเดี๋ยววันนี้ผม X นะครับจะอธิบายวิธีการใช้ปืนนะครับแล้วก็กติกาในการเล่นของเรานะครับ เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันด้านในได้เลยนะครับ
โอเคแผนของเรานะกองหลังสี่คนนะกองกลางตัวรับสองคน
นั่นบอล
ไม่ใช่เหรอ
เราขอ attacker สองคน แล้วก็คนที่เป็น support สองคนคอยล้วงหลัง
ล้วง
ล้วงฝั่งตรงข้าม
อ๋อโอเค
คน กันข้างบนเพราะว่า
อ่าแล้วก็คน
มีบันได ฝั่งโน้นมีบันได
มันจะเป็น
บันได
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งหวย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้สาระอะไร
สอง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 หก
ก็คือเราจะให้พี่เจไปคนเดียวอะไร
อ่ากูไปตายก่อนแล้วโทรศัพท์ข้างนอกก็จะเป็นของกู
ไม่พี่เจจะอยู่ที่นี่
จากการที่คุยกันเมื่อกี้เพราะว่าทีมเราก็อายุมากกันแล้ววันนั้นจะถอดหน้ากากไม่หายใจไม่ทันว่ะ ถอดหน้ากากไว้ก่อนเลยนี่เกิด
พี่พูดเกรงใจน้องคิวด้วย
นี่คือการประชุมไงเราสามสิบวิหมดแล้วเหรอยังโอเค
ยัง ก็คือจริงๆอ่ะในฐานะที่ผมเป็นทีมงานเนี่ยบอกเลยว่าเราได้เปรียบ
ยังไงอ่ะ
เราหมอบตายตรงนี้ก่อนเลยตาย
เฮ้ย เฮ้ย
แกล้งตายก่อนเลย
เฮ้ยมันแกล้งตายได้ด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
มันมันช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย
โคตรชั่วเลย
ออกทางหนีไฟหนีแล้วเขาก็หาเรา
เออหาที่แอบสักที่นึง
โอ้ยจะหมดเวลาแล้วหมดแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย
ฝ่ายน้ำเงินเตรียมออกรบส่วนฝ่ายแดงนำทีมโดยมิสเตอร์เอสกิโม และตอนนี้เหมือนฝ่ายแดงจะเจอฝ่ายน้ำเงินเข้าให้แล้ว ฝ่ายน้ำเงินเจอฝ่ายแดงเช่นกันแต่บอกว่าพอก่อน ฝ่ายสีน้ำเงินเจอคุณเอิร์ธเคอร์ซินไว้ยิงเข้าเต็มๆ ตอนนี้ฝ่ายแดงเจอฝ่ายน้ำเงินแล้วออกมายิงอย่างมั่นใจแต่โดนคุณเจดี้จาก VOM Records ยิงเข้าหลังไปเต็มๆเหมือนเขาจะไม่รู้ตัวซะด้วยอีอีและตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินออกจากเกมไปอีกหนึ่งราย และแล้วก็ถึงเวลาแก้แค้นให้เพื่อนในวงคุณเจดี้ได้ฆ่าคุณเอิร์ธได้สำเร็จและตอนนี้เหลือผู้เล่นฝ่ายน้ำเงินหนึ่งคนและฝ่ายแดงสองคนตอนนี้เหมือนคุณเจดี้จะเจอฝ่ายแดงแล้วนั่นคือมิสเตอร์เอสกิโมแต่เขาโดนมิสเตอร์เอสกิโมยิงเข้าจนตายน่าเสียดายจริงๆ และตอนนี้มิสเตอร์เอสกิโมได้เจอกับคุณเบสสมาชิกฝ่ายสีน้ำเงินคนสุดท้ายเขาไล่ยิงอยู่บ้าคลั่งเพื่อชัยชนะในครั้งนี้ และแล้วเกมนี้ฝ่ายแดงก็ได้ชัยชนะไปนะจ๊ะ
ครับตกค่ำมาเรียบร้อยครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสถานที่ณที่นี้นะครับคุณเต้ยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นอกจากสถานที่ก็คือเป็น laser tag ยิงปืนนะครับซึ่งนอกนอกจากนั้นผมเห็นตรงนี้ด้วยที่มันมีอยู่ก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเต้ยทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับนอกจากเปิดร้านตรงนี้
ครับผมก็จะมีร้าน Rush B นะครับที่เปิดมาประมาณสามปีกว่าแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็อีกร้านหนึ่งเพิ่งเปิดมาประมาณปีหนึ่งก็คือร้าน Rush Play
Rush Play
คล้ายๆกัน Rush B แล้วก็เป็น Rush Play Rush B ก็จะอยู่ตรงนี้ส่วน
ครับ
Rush Play ที่ผมขายพวกเกี่ยวกับพวกสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับก็จะกำลังทำร้านอยู่ด้านข้างติดกันเลยนอกจากสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าก็จะมีพวก อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าโกคาร์ทไฟฟ้า
อือฮึ
chopper ไฟฟ้า
โอ้
แล้วก็อย่างสองตัวนี้ก็คือตัวตัวตัวด้านนี้ก็คือจะเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า
ครับ
แบบออฟโรด
อือฮึ
คือมีโช้คล้อใหญ่สามารถลุยได้เต็มที่ขี่บนถนนธรรมดาขี่บน
อืม
หญ้าบนลุยหลุมลุยอะไรได้หมดเลยอ่า
เออ
ส่วนอีกอันนี้อีกแบบหนึ่งที่ผมชอบเล่นก็คือ
ครับ
One Wheel
ครับ
อ่าเป็นล้อเดียวไฟฟ้าจากอ่าประเทศอเมริกา
อา
อ่าอันนี้ไม่ต้องใช้รีโมทอันนี้ใช้ตัวเราควบคุมทุกอย่างเลย
ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวให้อ่าคุณเต้ยฝากไว้หน่อยครับมีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับผม
ได้ครับผมก็มีช่องทาง Facebook Instagram แล้วก็ ถ้าจะเข้ามาทักก็ใน ไลน์ แอดก็ได้นะครับ
อาครับ
Facebook Instagram ก็เอ่อ สำหรับ Rush B ก็ Rush B underscore laser game ไป search ดูกันได้
ครับ
แล้วก็ Rush Play ก็เป็น Rush Play underscore official
ครับ
ใน Instagram ใน Facebook เจอหมดครับผม
ครับผมได้เสียตังค์กันแน่นอนงานนี้
<laughs> ยินดีครับก็ฝาก
อา ครับผม
Rush B ด้วยครับ Rush B ก็เป็น อ่าที่ที่เปิดมาเอาไว้ให้ผู้คนมาร่วมสนุกกัน จะมาเป็นหลายคนมาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนกันเอง หรือว่ามากันไม่กี่คนก็สามารถมาจอยกับ
อือฮึ ครับ
ลูกค้าท่านอื่นในร้านได้ พยายามทำให้มันเป็น community สำหรับคนที่ต้องการจะมาร่วมสนุกกัน
ครับ
ยิงปืนเลเซอร์มีบอร์ดเกม
อือฮึ
มีเครื่องเกมต่างๆ ให้มาเล่นกันกาดเลย
อา วันนี้นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจที่แบบคือมานี่ครึกครื้นตลอดเลยนะตั้งแต่ผมมาตั้งแต่อ่าตอนบ่ายจนถึงตอนนี้ก็คือมีคนเข้าออกตลอดเวลาเลยคือลูกค้าเยอะมากแล้วก็ส่วนมากจะเป็นวัยเดียวกับผมหมดเลยนะครับคือวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเอ๊ะวัยเดียวหรือเปล่าวะน่าจะวัยรุ่นเสียมากกว่านะครับก็โอเคก็ฝากติดตามนะครับทั้งอ่า
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
Rush B แล้วก็อ่า Rush Play ด้วยนะครับ
Rush Play ครับผม
โอเคสำหรับงานสัมมนาของพวกเราในวันนี้นะครับ <laughs> ถามความรู้สึกทีมที่แพ้ก่อนดีกว่าเอ๊ อ่ะ
เหนื่อยครับ ก็เล่นไปด้วยใส่แมสไปด้วย วิ่งไปวิ่งมาก็สนุกครับ สนุกสนุกมันเลย
ผมครับซีนสุดท้ายเจอพี่เอสครับผมผมนี่ยกมือรอเลยครับ ทำร้ายผู้ใหญ่ไม่ได้ครับผมเกรงใจครับผมปล่อยปล่อยผู้ใหญ่ยิง
อ๋อนี่เมื่อกี้อ่อนข้อให้เหรอ ถึงความรู้สึกของฝั่งที่ชนะบ้างเอาคนที่ตายก่อนครับคนที่ตาย
เอาผมตายคนแรก คือจริงๆเป็นแผนครับหนูจะบอกทุกคนว่า ผมเนี่ยเลือกที่จะตายก่อน เพื่อที่จะให้ทุกคนไขว้เขว อันนี้คือแผน
อ๋อ
ผมไม่ได้อ่อน สาบาน
เฮ้ย
ผมแค่แกล้งตายก่อนเฉยๆ นี่คือแผนของผม
เฮ้ย เฮ้ย
ครับอ่ะ
ตอนประชุมยังไม่มีเลย
เอ้ยพี่คิดคิดเอง อัจฉริยะจีเนียส
วันนี้ก็สนุกมากๆนะครับก็ขอบคุณทาง VOM Records ด้วยนะครับที่ส่ง Tragedy of Murder มาสนุกกับพวกเรานะครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง ทางศิลปินของฝั่ง BLACKAT Records นะครับนี่ก็อีกคนนึงเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็สนุกครับ เหลือสองคนสุดท้ายกับพี่เอส <laughs> ก็ดีครับ
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ได้กระชับความสัมพันธ์กันด้วย <laughs> ครับผม
นะ ขอบคุณเวอร์ซัสนะครับขอบคุณเคิร์สอินไว้นะครับแล้วก็ผมก็ตัวแทนวงกล้วยไทย นะครับพวกเราจาก BLACKAT Records ก็วันนี้ขอบคุณทาง Rush B นะครับที่ให้โอกาสก็เรียกว่าชวนดีกว่าชวนเรามาร่วมสนุกที่นี่นะครับใครที่อยากใช้บริการอยากมาสนุกแบบวัยรุ่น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 แบบเราเนี่ยฮะก็ ใช่วัยรุ่น ก็มาได้นะครับตามที่เราพูดไปตอนตอนต้นคลิปแล้วว่าอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้รายการเปิดบริสุทธิ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับเย้
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบ